อะไรอะไรก็เข้าใจกันทั้งนั้นสองคนนี้
พรุ่งนี้ไปไหนแต่เช้าเปล่า
ห้านาที
ห้านาทีที่หมดไปกับแมงวัน
ไม่ไปบ่ายไปลีลา
อ๋อ
ได้ยินไหม
ไม่เปล่า
วันนี้วันแมงวันแห่งชาติ
เป็นห้านาทีที่หมดไปกับแมงวันจริง
อ๋อเหรอ
บ้าเมื่อกี้มีท่าเต้นไปไง
พรุ่งเออใช่แต่พรุ่งนี้
เป็นท่าใบที่ดูไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เน็ตนี่ใบหรือหรือ
หรืออะไร
ไปดูดิย้อนดูของพี่ไอ
ซาลาเมนเดอร์อันนั้นเป็นซาลาเมนเดอร์
แล้วจะอ่ะเปิดดูแล้วให้หนูทำตามเลยมาเหมือนมากพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้บ่ายโมงลีลาดนะคะถึงสี่โมงเย็นแล้วก็ไปที่เทอร์มินอล สิบแปดนาฬิกาถึง
สิบเก้านาฬิกา
โอ้ทำงานเลยเด็
ทำงานอะไรพี่บอล
สิบแปดนาฬิกา
หกโมงอะทำงาน
อะไร
เวลางานพี่เลย
งานอะไร
ทุกคนควรไปไหมทุกคนควรไปไหม
สิบแปดนาฬิกา
ทุกคนควรไปไหม
ทุกคนควรไปไหม
เนี่ยที่หน้าไปเลยเนี่ย
ทุกคน
ว่างทุกคนหกโมงอะ
ควรไปค่ะเพราะว่าวันนั้นเราจะได้เจอกับฮอร์โมน
ก่อน
มีก้าวกับมาร์ทนี่
ไม่เราได้เจอกับก้าวกับมาร์ทไงงานนี้ไปเจอพวกหนูแล้วคุ้มได้เจอกับ
จริงๆคือเนสอยากไป
ไม่ไม่
อยากไปเจอ
เจอแค่ไปกัน
เจอเจอปันปันไหมเจอปันปันป่ะเจอปันปัน
ไม่ไม่เรามาสองคน
มาสองคน
จะไปดู
ไม่ใช่เพราะใครเลย ไปเพราะเนสดีมาก
ให้เห็นให้เห็นหน้านะ
ให้อยู่ตรงเนส
ให้เห็นหน้า
ไปเพราะเนสแต่เนสแต่เนสจะไปติ
ดูพี่คิดไว้ให้ดีว่าสายตาจะจับไปที่เนสเลยรู้
ไม่ไม่ไปอยู่แล้ว
เฉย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 
ลาน
ให้ไปแล้วก็พอแล้ว
ตรงชั้นที่เป็นในนั้นใช่ไหม
ชั้นลอนดอนชั้นเท่าไหร่อ่ะ
ชั้นลอนดอนชั้นสองสองสอง
สอง
สอง
หนึ่งแล้วก็เป็น
มันเลขสอง
คุยคุยกันให้ดีก่อน เริ่มต้นที่ชั้น G หรือเปล่า
ไม่แต่มันเลขมันเขียนเลข
มัน
มันเขียนเลขสองแต่เป็นชั้นที่สาม
ไม่
ต้องไปสร้างแลนด์มาร์ค
ชั้นหนึ่งแล้วชั้นใช่
ชั้นนอนไปทุกวัน
นับแบบ
ใช่มันมีชั้น G
ใช่
ชั้นหนึ่ง
มันมีชั้น underground อ่ะ
มันอยู่ชั้นสองแต่มันเหมือนขึ้นบันไดไปชั้นที่สองมันมี
มันเป็น G แล้วหนึ่งแล้วสอง
วันศุกร์ที่
หนึ่งสองสาม
วันศุกร์ไปขายเสื้อนะคะที่ไหนนะคะ
สยามสีลม
กับสีลม
สยามและสีลมตรงไหนของสยามและสีลมคะ
แล้วแต่หนูอ่ะ
เดิน
แล้วแต่
อันนี้ต้อง
คุณทวิตบอกนะคะ
แต่ยังไม่รู้ว่า
เดินเรื่อย
ขายเสื้อมัมแอนมีโอเค
ๆเจอหน้าตึกทูแน่นอนฟันธงได้เลยนัดเจอหน้าตึกทูแล้วเดิน
สีลมตึกสีลม
เออตึกตีพี
เดี๋ยวบอกอีกทีนะคะ แล้วก็
เริ่มต้นขายตอนเที่ยงเลยเหรอคะ
กลางวันอยู่
น่าจะแล้วคนออกมากินข้าวเยอะมันจะได้ขายได้เยอะ
โอ้น่าจะใช่ค่ะ
นัดเที่ยงนัดเที่ยง
นัดเที่ยงนะขายถ้ากินข้าวเสร็จบ่ายโมงอะไร
อาจจะสี
ตังค์กินข้าวเสร็จตังค์ซื้อกันแล้วแล้วข้าวแพง
นัดเที่ยงขายเสร็จ
สีลมแล้วก็มาที่แล้วก็มาที่สยาม
เนี่ยเนี่ยไปขายได้ลายซับ
เสาร์วันเสาร์
สยามอยุธยา
วันเสาร์อยุธยาเมื่อกี้ชวนไปได้แล้วหนึ่งคน
ขาย
น้องหนึ่งเป็นผู้ชายเขาได้ตุเขาได้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวผมไปดูหนังกับเพื่อน
ที่ไหนอยุธยา
ที่อยุธยาปังเขาเป็นคนอยุธยาเรียกเลยว่าดูหนังเสร็จมาหาพี่นะเขาพับเขารับปากแล้ว
ข้างบนมีโรงหนังด้วย
ดูหนังรอบหกโมงเย็นอ่ะ
แรง ไม่สนก็อยู่ขออยู่ในห้าง
อ่ะมันบ่ายโมงอ่ะ
รอรับที่ทูนะคะ
ได้ค่ะ
บ่ายโมง
ใครไปได้นะคะใครไปได้นะคะ
รับที่ทูนะ
บ่ายโมง
บ่ายโมงเลิกงาน
ไม่ไปนะ
พี่อยู่ได้ถึงบ่ายโมงครึ่ง
อ๋อเพราะว่าพี่ต้องจับ
ไม่ไม่
ไม่ไปนะ
ไปดิ
ลางานแล้ว
ทำไมอ่ะ
ขึ้นอยู่ว่าคิวน้องขึ้น
ถ้างั้นก็ชาวอยุธยามากันเยอะๆนะคะ ใครอยู่อยุธยามากันเยอะๆนะคะ
บอกให้เซชนไป
บอกโอ้ยห่วย
ฟังน้องด้วยฟังน้องด้วยก่อนด้วย
ใคร
ใครอยู่ห้วยให้มาด้วย
ใครอยู่ห่วยห่วยไม่ใช่
บอกบอกเลยเบียร์ต้องมานะเบียร์
เยอะอยุธยา
ที่แล้วปลุกไปตั้งปลุกเตียงเบียร์
ใคร นั่นแหละชาวอยุธยามากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าชาวกรุงเทพก็จะไปเยอะเหมือนกัน
เรียกเกาสิงละ
นครสวรรค์ก็มาอีกนะคะ
สิงห์บุรีชัยนาทแถวนั้นอีก
จังหวัดชัยนาทราชบุรีลพบุรี
ทั่วประเทศและมาได้
จริงเหรอ ก็เอาปลาร้ามาด้วยนะคะ
รักสับรักสับ
ปลาสับอุ้ยไม่ได้ กินมัง
แม่ไม่กินไง
หนูก็แตกตั้งแต่วันเสาร์ไปเลยดิไม่ต้องแตกวันอาทิตย์
ไม่ถามจริงๆ
วันนี้ยังมังอยู่ใช่ไหม
มาแต่วัน
แตกรับไปเลย
กินมังแปดวันอีกแล้วค่ะ
ห้าแปดวันอีกแล้ว
ค่ะ กินเดือนละแปดวัน
มากินเยอะจังไปไป
ไม่รู้สิ
แปดวันคือ
เพราะว่าชอบมังแตก ชอบมังแตกหนึ่งวันก็เลยต้องชดเชยเลยตั้งไว้ว่าเดือนละแปดวัน
อ๋อโอเคกันนั่นแหละ
เออใช่หนูว่าเลขสวยนะเลขแปด
เลขแบบ infinity
เนี่ยขอทะเบียนพี่พีชด้วยดิ
กินไม่มี
ที่สุด
ดูพี่บอล
ไม่แหละ
ต้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่ายังไม่แน่นอน
ยังไม่แน่นอนค่ะแล้วแล้วแต่
แต่ว่าจะเริ่มได้วันไหนแต่ตอนนี้จะไปนอนแน่เลยใช่ไหม
ฮะ
แต่ตอนนี้จะไปนอนแน่
ใช่ไปนอน
ไป
ไปแล้วนะคะ
มันต้องติดกันไม่ได้เหรอมัง
ตกลงเต้นครับเต้นแม่ใครจะถ่าย
เขาต้องติดกันเหรอ
ไม่เอาไม่ถ่าย
ไปถึงแปดวันแต่เป็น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 ให้แปดวัน
แบบเดือนละแปดวันไง
ไม่เอาเดี๋ยวโดนด่าอีกพอพอไม่เอาแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย